อ้าวมามามาบาดนี้พี่น้องเอ้ยสองพระเอกหนุ่มผู้รูปรอพระเอกนันและพระเอกเบลเอารถไปใส่ของให้เพิ่นพี่น้องหลังจากเดี๋ยวปลาแดกไปลงไว้แล้วไปเอาลงก้อนบาดนี่ เออไม่ยังเลยโอ้ขอเขามาอยู่เออบอกเพิ่นเด้อลูกหลานมาอยู่ให้ลูกหลานมันมาน ปังปังสันตัว
ผมว่าก็ดีเด้ครับ
ฮะ
ผมว่าดี
เอา ดีแนวไหน
บ่ดีจังได๋ครับจารย์หลอยเช่าบ้านให้อยู่เนาะผม
เนาะจ่ายเองเบิดเลยหาตุ้ย <laughs> จ่ายให้ก่อนซะเด้ความหมายเพิ่นนั่นน่ะเออเอานี่ก็บ่มีคือกันล่ะก็จ่ายน้องๆก่อนบ่น้องๆก็บ่ทันมีคือกัน นะครับจารย์ลอยก็จัดให้ นะครับ จารย์ตุ้มแน่4คนล่ะครับบ้านหลังนี้ เอาไปแดกก็ลงก่อนลืม เอ้ย เปิดประตูออกสิลูก นี่
ไปเซอร์เวย์ดูนะ
ไปรถเรียกบังรถเสียห้องไหน
ห้องนั่นแหละเหมาะสมที่สุดแล้วก็ว่า
มาขนเข้ามารถสั่น แน่ๆห้องเนี่ย ห้องไหนก็ไว้ไอ้ตุ้มเล่าในห้องนี้มีแอร์ ห้องมีแอร์ได้ไหมอาจารย์ตุ้มเพิ่น เออเมื่อได้หอนจะมานอนน้ำเล่าเอา อันนี้อาจารย์ร้อยอยู่พี่ดอกบ่ยากหรอกพี่น้องผู้เดียวนะ คนผู้เดียวยุ่งสิกันละ เอาไว้นอนอยู่ข้างห้องน้ำนี่ละค่อย หลังบ้านก็เปิดออก นี่ โอ้สะดวกสบายเลยหลังบ้านนะ โอ้น่ะสวัสดีว่าทางนี้มาเบิ่งเดินบักใหญ่เลยพี่น้องว่ามีหอดงัว นะครับพื้นที่ทั้งหลังบ้านโอ้โหกว้างขวางดี นะครับเป็นเดินเลี้ยงงัว โอ้นทางหน้าบ้านก็เป็นถนนใหญ่ นะครับทำเลสวยงามมาก ครับ ลาวตากผ้าตากเบอร์เต็มครับพี่น้องอยู่นี่บ่อึด จอดรถได้ 2-3 คันครับ เนี่ย จอดรถก็สิมีรถจานตุ้มรถจานร้อยละสิเลื่อนเข้ามาแล้วก็จอดต่อกันได้สำหรับรถ นะครับ เฮ้อที่นอนบ่ได้ตากแดดบ่หั่น เหี่ยวใส่บอนบ่ <laughs> เหี่ยวใส่บอนติ
ตื่นเต้นครับ
รุ่นนี้บ่ตื่นเต้นสิได้นอนเฮือนมาเหี่ยวใส่บอนเลย หน้าบ้านต่อไปก็สิเฮ็ดร้านค้าคือจัง เป็นร้านของฝากนี่ล่ะพี่น้องนะครับปลาแห้ง เนี่ยปลาสมเอ็ดดี้เนี่ยปลาแดกตอนจานร้อยเนี่ยนะครับนี่ล่ะเอานี่หม่องแถวนี่ล่ะครับพี่น้องกลางเต็นท์แล้วก็ หอยปลาแห้งปลาวง ปลาสมปลาแดกตอนปลาน้ำโขงนะครับเนี่ยอยู่หน้าบ้านเลยเอาเต็นท์มากางเลย นะครับยามเฮาว่างๆเฮาก็ พอได้ รถไกลไปก็มาถือเพิ่นจอดซื้อนะครับเนาะของฝากของต้อนว่าซั่นซะ นี่นะครับ เอา ขนมาเต็มรถเอเล่พุ่นละ กระสูบน้อยเนี่ยแล้วก็จังเฮ็ดหลังคาใหม่พี่น้อง ปลาแดกตอนปลาน้ำโขงนี่เอาเลี้ยงมาในก้อนเดือพี่น้องสั่งมานะครับจะได้ไปส่งมีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องล็อตนี่มีแต่ตัวงามๆไหมครับ ใหญ่แห้งใหญ่แห้ง เสีกนี่บ่ต้องห่วงเลยแซ่บเลย บักฮุงก็มีแล้วบาดนี่ บักฮุงมีสองต้นเนี่ยเป็นหมากมาแล้วเนี่ย แล้วแต่โคกกับสากเลยโอ้ลืมเดี๋ยวจะไปซื้อโคกกับสากมาไว้ หม้อต้มน้ำร้อนนี่ยังมีเบิดแล้ว กระทะไฟฟ้ามื้อนี้เอามา กันขี้คร้านดังไฟก็ต้องใส่กระทะไฟฟ้าอย่างเดียว เอาเลี้ยงกันนี่แหละพี่น้องเหลือ8กระปุกนะครับสำหรับปลาแดกตอนนะครับเบิดแล้วยังจะได้สั่งมาใหม่ กุญแจเสียบอยู่หันเด้อ นี่เด้อกุญแจเด้อ
ครับผม
เตือนพากันออกไปข้างนอกเลยล็อกห้องเอาอันนี้ไว้เลยเอาใส่พวงกุญแจมูเจ้าไว้เลย
เดี๋ยวสิเอาไปข่มขืนอยู่ครับ
คอย ว่า แต่อันคนไปคนมาไปจะลืมกุญแจเขาเปิดเขามาห้องได้เด้
สิเอาไปข่มขืนอยู่
ไปข่มขืนไป
เอาไปปั๊ม
โอ้ไปปั๊มเนาะ
ซ้ำนี่แหละ
ไปปั๊มมาปั่นกันเนาะซ้ำนี่แหล้วเนาะโอเคไป โอ้ห้องนี้ก็กว้างดีพี่น้องนะครับ ห้องบักใหญ่เลย ครับ ห้องนี้ก็สะอาดสะอ้านดี กว้างใหญ่ที่มีบานเกล็ดมีมุ้งลวด นะครับ แก้วๆเลยนี่ ของข่อยบ่ยากได้ข่อยนอนจังซี่ได้ข่อยข่อยมักจังซี่สไตล์สายลุย นะครับ แต่ยามฮ้อนก็สิฮ้อนแน่นล่ะ สร้างลมพัดล็อกไว้ซะ เมื่อคืนนอนผู้เดียวไม่ขี้เข็บไหม ขี้เข็บมันไตมาแต่ไสบุนี่
ผมยังมาทำความรู้จักซื่อ
โอ้ยสนอกว่าเกือบฟาดเอาเซ็ตเลย <laughs> เอามาเนี่ยอันนี้ซื้อมาใหม่ได้ตัวนี้ลืมข้าวกระคุน้ำไม่อัน กระคุเสียมาเฮ็ดถังขยะได้นั่น อันนี้ต้องเอาไว้มุมนี้ โอ้ย อันนี้ที่โกยขยะกับไม้กวาด ถังขยะเราก็ เอาไว้นี่ซะก่อน เพราะเราเก็บขยะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเรียนห้องกินข้าว กันนะครับ หน้าบ้านนี่ก็ ทำความสะอาดไหมนะครับตัดหญ้ามันออกแล้ว
ไอ้มาก คุณบอลคุณบอลเลย
ที่นอนสองอันผู้ละอันบ่ เอาค่อยเป็นค่อยไปเฮา เอ้ย ได้หมองพักหมองเศร้าแล้วล่ะครับพี่น้องบ้านนี่เอา พาน้องๆมาอยู่ ใกล้ๆสำนักงานนี่แหละนะครับบ้านสามหลังเพิ่นเอิ้นอยู่นี่นะครับ ย่างไปก็ได้บาดนี้บ่ไกลจากสำนักงาน ยามเพิ่นเอิ้นประชุมเอิ้นซ้อมเอิ้นหยังเฮาก็ไปง่าย จานตุ้มเพิ่นสิมามื้อแลงว่าจักแล้ว เพิ่นสิขนของเข้ามามื้อแลงว่าจักจานตุ้มก็ได้ห้องนี้ ครับ โอ้มีผ้าม่านพร้อมห้องนี่คือโก้แท้เนาะ สีชมพูเลย จานตุ้มเพิ่นมาอยู่นี่นะครับเทื่อมีคนอยากมาอยู่นำกันมาอยู่นำกันได้ นะครับเพิ่มเติมเข้ามาอีก ห้องนี้จะเป็นห้องแอร์นะครับ ไปจัดเฮือนบัดนี้ สนามรบ
ครับสนาม
จัดกันก็ไปสนามรบ
เต็มห้องหมอกก็
สองคนนอนนำกันเต็มห้องแล้ว
แม่นเกลือกเลยบัดนี้
ห้องจานตุ้มกันผู้ใดอยากมาอยู่น้ำเล่าก็มาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ยังอีกผู้หนึ่งอยู่อันนี้สองเต็มแล้วหาอันลวดหาหยังมามัด เนี่ยหูตะปูเนี่ย นั่นตะปูหูนั่นจองมานี่แล้วก็เอาเสื้อห้อยได้ เนี่ย นี่หูนี่ ไปหัน เอาลวดเอาหยังมามัดก็ได้แล้วก็ห้อยผ้านี่ได้มันจังบ่ยับ ก็สั่นก็ห้อยไปนี่ก่อนโอ้เนี่ย ห้อยไว้อันตะปูก่อนลูก ห้อยตะปูทั้งหัวนั่นก่อน มันจังบ่ยับ บัดนั้นพระเจ้าจังเอาอิหยังมามัดจังห้อย ของข่อยก็สิมัดคือกันเลยเนี่ยข่อยก็สิมัดนี่มัดนี่คือกันแล้วข่อยก็ดี ตะปูนี่ไปตะปูนั่นคือกันแล้วก็สิเฮ็ดราวตากผ้าข่อยคือกันล่ะ แต่ว่ายุงนี่แท้ๆเด้ กันเสื้อผ้ามาใส่แล้วยุงนี่เต็มเลยเด้เนี่ย อ๋อคือไว้เอาที่นอนเข้าไปละคือเนาะ
คือหมองนอนแล้ว
คือหม้องนอนแล้วบัดนี้ เอาพัดลมเข้าไปอีกแฮงคือหม้องนอนบัดนี้ เป็นตะลุกง่ายบ่ล่ะบัดนี้คือได้หม้องดีแท้ บ่มีผู้ใดกวนซ้ำบัดนี้ นอนบ่จักตื่นแล้วบัดนี้พระเอกเบียวพระเอกนั่น
สะดุ้งตื่นคือเก่า
เบิดละบ่ เอาเปข่อยตัวนี้ลืมตัวนี้โอ้ย หน้าบ้านมีต้นบักยมพร้อมพี่น้องโอ้แน่นอนเลย ตามโงเห่งเลย เมื่อวานเพิ่นมาจุดมิเตอร์ไฟ กับจดมิเตอร์น้ำเรียบร้อยแล้วนะครับเฮ็ดสัญญาเรียบร้อยนะครับคุณแม่มาเฮ็ดเมื่อวานนี้ นะครับ หน้าบ้านทั้งนี้ก็เป็นคลองน้ำนะครับมีต้นบอนต้นหยังพร้อม นะครับเป็นคลองน้ำหน้าบ้านทั้งนี้ หน้าบ้านทั้งนี้ก็แป้นเติดนี่แหละครับพี่น้องว่าสิเอาเต็นท์มากางนี่ล่ะ เฮ็ดหม่องร้านค้าขายของนะครับนี่ ถังขยะก็สิย้ายหนีไปทางอื่น นะครับถังขยะก็สิย้ายมามุมพี่ นะครับ ทำเลที่ตั้งดีสวยงามนะครับติดถนนใหญ่ใกล้สำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับเส้นทางเส้นนี้คือ เส้นทางไปโกสุมนะครับ ทางนี้ก็จะไปขอนแก่นครับไปท่าพระครับทางนี้นะครับนี่นะครับเนาะ อ่ะโอเคเมื่อนี้น้องๆก็ได้ขนของเข้ามาอยู่บ้านพักเป็นที่เรียบร้อยเหลือแต่อาจารย์ตุ้มผู้เดียวนะครับบ้านนี้ก็สิมาอยู่น้ำกันนะครับ ย่ามไปสำนักงานไป ซ่อมไปหยังก็จังสิง่ายนะครับเนาะ เอาออกไปล่องออกไปล่ำเนี่ยก็กลับเข้ามาบ้านพักก็สิมีหม่องพักหม่องเศร้า แบบส่วนตัวนะครับเนาะอ้าวโอเคพี่น้องคลิปนี้เอาซับนี่ละครับ